เฮ้ย บ้านฉัน แม่ บ้านฉันไฟไหม้หมดแล้ว
นางแอน แกทำบ้าอะไรของแก
ก็เผาบ้านหลังนี้ทิ้งไง แม่กับอีนางปอป้ายอยากได้นะใช่ไหม ก็เอาไปแต่ขี้เถ้าก็แล้วกัน
แอน แอนทำอะไรแอน
ก็บ้านหลังเนี้ย มันเป็นปัญหานัก ฉันก็เผามันทิ้งไง
นางแอน นางลูกเนรคุณแกเผาบ้านแบบนี้แล้วฉันกับยายปอไฟจะไปอยู่ที่ไหน
แล้วที่แม่ทำกับฉันล่ะ แม่รู้ไว้ด้วยนะ ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ยก็เป็นเพราะแม่นั่นแหละ
แม่ ไหนๆแม่ก็มาเยี่ยมฉันที่กรุงเทพแล้วอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเอาเงินสดให้แม่ไปจ่ายค่าผ่อนบ้านให้ฉันด้วยนะ ฉันจะได้ไม่ต้องโอนให้แม่ไงจ๊ะ นี่จ้ะแม่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่จัดการให้
เหลืออีกไม่กี่งวดอะแม่ก็จะครบแล้วบ้านหลังนั้นน่ะก็จะเป็นของฉันสักทีถ้าเกิดว่าฉันผ่อนบ้านหลังนั้นครบแล้วอะฉันกับแฟนอะก็จะขายรถแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นฉันกะว่าฉันจะไปเปิดร้านขายของอะฉันไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาแล้วอะแม่
เออรถมาแล้วแม่ไปก่อนนะ
จ้าแม่สวัสดีจ้า
ดีครับ
พี่มด อีกไม่นานแล้วนะพี่เราจะได้หนีความวุ่นวายที่กรุงเทพแล้วก็กลับไปอยู่บ้านนอกสักที
ใช่ พี่เองอ่ะอยากจะกลับไปอยู่บ้านนอกใจจะขาดแล้วแอน เราสองคนทำงานมาหลายปีแล้ว ส่งเงินไปให้แม่ผ่อนบ้านที่นู่นอ่ะ อีกไม่นานเนี่ย เราจะมีบ้านของตัวเองแล้วนะ ถึงสักทีนะแอน
ถึงบ้านเราสักทีนะพี่มด กว่าจะหาเงินปิดบ้านได้ เหนื่อยตั้งหลายปี
ทีเนี้ย ก็เหลือแค่โอนชื่อบ้านเป็นชื่อเราสองคนใช่ไหม
ใช่จ้ะ ฉันว่าเราเข้าบ้านกันเถอะ แม่คงรอเราอยู่ข้างในแล้วล่ะ แม่ปอป้าย ฉันกลับมาแล้วจ้ะ
อ้าวพี่แอนพี่มดมาแล้วเหรอ มามากินข้าวกันพี่
แม่ ฉันกับพี่มดอ่ะ เราจะกลับมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
เออ รู้แล้ว
แม่ เดี๋ยวแม่เตรียมเอกสารให้พร้อมด้วยนะจ๊ะ พรุ่งนี้อ่ะ ฉันจะได้ไปโอนบ้านให้เสร็จสักทีอ่ะ
โอนบ้านคืออะไรวะ
ก็โอนบ้านเป็นชื่อผมกับแอนไงครับตอนนี้บ้านเป็นชื่อแม่อยู่ไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้อไม่ใช่พี่บ้านหลังเนี้ยเป็นชื่อฉัน
เอ้า ทำไมเป็นชื่อแกล่ะ
ก็แม่โอนบ้านหลังนี้ให้เป็นชื่อนางปอป้ายมันแล้ว หลังจากที่แกจ่ายงวดสุดท้ายเสร็จนั่นแหละ
หมายความว่าไงแม่
จะหมายความว่ายังไง นางปอป้ายมันก็เป็นน้องของแกนะโว้ย บ้านหลังนี้จะเป็นชื่อใคร ผลสุดท้ายมันก็มาอยู่ด้วยกันอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่ได้ดิแม่ บ้านหลังเนี้ย ฉันกับแฟนเนี่ย เป็นคนหาเงินมาผ่อน เพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ย มันก็ต้องเป็นชื่อฉันกับแฟน
นางแอน แค่นี้แกให้น้องแกไม่ได้เหรอ
อะไรนะ แม่พูดว่าอะไรนะ แค่นี้งั้นเหรอ บ้านราคาหลังตั้งหลายล้าน แม่พูดว่าแค่นี้งั้นเหรอ
ใจเย็นพี่แอนเราครอบครัวเดียวกันนะพี่
แกจะให้ฉันใจเย็นได้ไงฮะนางปอป้าย ดูที่แม่ทำกับฉันสิ อีกอย่าง แกเนี่ย อยู่บ้านนี้ฟรีๆ ไม่เคยช่วยฉันหาเงินผ่อนบ้านเลยสักบาท แล้วบ้านเนี้ยจะเป็นชื่อของแกได้ไง
ก็น้องมันตกงานอยู่ จะให้มันไปหาเงินมาจากไหนมาช่วยแกผ่อนบ้าน
ตกงานงั้นเหรอ ตกงานหรือว่ามันขี้เกียจกันแน่ คนบ้าอะไร จะตกงานตั้งหลายปี ถ้าเกิดว่ามันพยายามหางานทำอะนะ งานอะไรมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ไม่รู้แหละ แม่ต้องเปลี่ยนชื่อบ้านหลังนี้เป็นชื่อฉันกับแฟน
ไม่ได้ แม่ไม่ให้เปลี่ยน
แม่ แม่ไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้นะ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฉัน
แต่ฉันเป็นแม่แกนะ ฉันมีบุญคุณกับแกนะนางแอน
เป็นแม่เหรอ เป็นแม่แล้วทำกับลูกแบบนี้ได้เหรอ แม่ก็รู้ว่าฉันต้องทำงานหนักแค่ไหนกว่าจะหาเงินมาผ่อนบ้านหลังนี้ได้ แล้วอยู่ๆแม่ก็ยกบ้านหลังนี้ให้ปอป้ายเนี่ยนะ
ไม่รู้แหละโฉนดบ้านหลังนี้มันอยู่กับฉันถ้าฉันไม่ให้ แกก็เอาไปเปลี่ยนชื่อไม่ได้
แม่
แกน่ะยังมีเงินมีผัว น้องน่ะมันไม่มีอะไรเลยเป็นพี่น้องกันน่ะเป็นพี่ก็ควรจะเสียสละให้น้องสิ
แม่ แค่เนี้ยฉันยังเสียสละไม่พออีกเหรอ หลายปีมาเนี่ยฉันหาเงินมาผ่อนบ้านหลังนี้ หาเงินให้แม่กับอีนางปอป้ายได้อยู่บ้านหลังนี้ฟรีๆมีเงินให้ใช้ทุกเดือนแค่เนี้ยยังเรียกว่าเสียสละไม่พออีกเหรอแม่เอาโฉนดบ้านอะมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
แม่ ถ้าแม่ไม่เอาโฉนดบ้านมาให้ฉันอะถ้าอย่างนั้นอะแม่กับอีนางปอป้ายอะก็ออกมาอยู่ที่อื่นเลย
นางแอน แกกล้าไล่แม่กับน้องออกจากบ้านเหรอ
ก็ดูสิ่งที่แม่ทำกับฉันสิจะให้ฉันมองหน้าแม่ติดได้ยังไง
หืมแกนั่นแหละที่จะต้องออกไปจากบ้านหลังนี้
แม่ แม่กล้าไล่ฉันเหรอ นี่มันบ้านฉันแม่กล้าไล่ฉันออกจากบ้านของฉันงั้นเหรอ
ใครบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของแก บ้านหลังนี้เป็นชื่อของแกเหรอบ้านหลังนี้มันเป็นชื่อของนางปอป้ายทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ไล่แก
แม่
ออกไปเลยนะไป จะไปไหนก็ไป
แอน พี่ว่าเรากลับกันก่อนเถอะ
จะไปไหนอะพี่นี่บ้านเรา
พี่รู้ แต่เอาไว้มาคุยกันตอนที่ใจเย็นกว่านี้ดีกว่า เชื่อพี่ นะ ไป ไป
นางแอน ฮัลโหลคุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความค่ะ มีคนบุกรุกบ้านฉันค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ย แม่เอาโฉนดบ้านไว้ไหนวะ
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจมันบุกรุกบ้านฉันขโมยของฉันค่ะ
แม่ แม่แจ้งตำรวจจับฉันเหรอ
เออก็แกอยากบุกรุกบ้านฉันทำไมล่ะ
ก็ถ้าแม่ให้โฉนดบ้านฉันดีๆอ่ะฉันก็ไม่ต้องทำแบบนี้หรอก
ฮะ เดี๋ยวนะครับ นี่พวกคุณสองคนเป็นแม่ลูกกันเหรอครับ
เมื่อก่อนนะเคยเป็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ลูกที่กล้าไล่แม่ตัวเองออกจากบ้านฉันไม่นับว่าเป็นลูก
แม่ นี่มันบ้านฉันนะแม่นี่มันบ้านฉัน
คุณตำรวจจับมันไปเลยค่ะจับมันไปเลย เอาตัวมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ปล่อยฉันนะคุณตำรวจแม่แม่จะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะแม่คุณตำรวจปล่อยสิ
ไปครับ
แม่ ปล่อยฉันไม่ไปปล่อย
แอน แอน คุณตำรวจครับ ผมมาประกันตัวเมียผมครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเอกสารมาให้เซ็นครับ
ครับ แอน เมื่อเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมแอนถึงโดนจับอ่ะ
ก็แม่สิแจ้งความจับฉัน
ฮะ แล้วทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ข้อหาอะไรรู้ไหม ข้อหาบุกรุกบ้านตัวเอง
นี่ แอนไปที่นั่นมาเหรอ
ก็ใช่อ่ะสิ ก็คุยกันดีๆไม่รู้เรื่องอ่ะฉันก็เลยจะไปเอาโฉนดบ้านด้วยตัวเองแต่แม่มาเจอแม่ไม่พอใจแม่ก็เลยแจ้งตำรวจมาจับฉันอ่ะ
โอ้ แม่ลูกแท้ๆไม่น่าทำกันถึงขนาดนี้เลยอ่ะ
ถ้าแม่เขาเห็นว่าฉันเป็นลูกจริงๆอ่ะเขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก ลูกเขาอ่ะก็มีแค่ปอป้ายคนเดียวนั่นแหละ
แล้ว ทีนี้จะทำไงต่อไปอ่ะ
ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะก็เอาให้สุดถ้าจะแตกหักก็แตกหักกันไปเลยข้างหนึ่ง
หือนางแอนนางลูกเนรคุณ
แม่ ฉันก็ไม่ได้อยากเนรคุณหรอกนะ แต่ดูสิ่งที่แม่ทำกับฉันสิทำเหมือนกับฉันไม่ใช่ลูกอะ แม่บังคับให้ฉันร้ายเองนะ
แม่ เอาไงดีอะไม่มีบ้านฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะแม่
แกก็ไปหางานทำสิอีปอป้าย แกจะเกาะแม่ไปจนตายเลยหรือไงฮะ
หุบปากไปเลยอย่ามาว่าลูกฉัน ฉันมีลูกอยู่แค่คนเดียวต่อไปเนี้ยแกไม่ใช่ลูกของฉัน
ดูจากสิ่งที่แม่ทำเนี่ยฉันก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ไม่ได้นับฉันเป็นลูก
เอองั้นก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยคอยดูนะฉันจะแจ้งความจับแกข้อหาเผาบ้านลูกฉัน
ก็ลองดูสิครับแม่ ถ้าแม่แจ้งความจับแอนอ่ะ ผมก็จะฟ้องแม่กลับ
ฟ้องอะไรของแกวะ
ผมไปหาทนายมาแล้วเรื่องบ้านอ่ะ ผมมีหลักฐานในการโอนเงิน มีหลักฐานในการแชทพูดคุย ที่มันพิสูจน์ได้ว่าผมสองคนเนี่ยโดนโกง และทนายเขาบอกแล้วว่าหลักฐานชิ้นนี้สามารถฟ้องแม่ได้นะครับ
อย่านะนางแอน แกจะฟ้องแม่บังเกิดเกล้าของแกเหรอฉันไม่มีเงินสู้คดีกับแกหรอก
แม่ก็ให้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่ไปทำงานหาเงินมาให้สิ
พี่แอนอย่าฟ้องพวกเราสองแม่ลูกเลยนะแค่นี้ฉันกับแม่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ถ้าแม่จบ ฉันก็จบ ฉันจะไม่ฟ้องแม่ถ้าแม่ไม่แจ้งความจับฉัน ว่าไง
เออ ก็ได้วะ ไม่แจ้งก็ไม่แจ้ง
งั้นเรื่องบ้านที่ไฟไหม้อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุก็แล้วกันนะแม่ ต่อจากนี้ไป เราก็ต่างคนต่างอยู่
โอ๊ยบ้านฉัน ทำยังไงดีล่ะทีนี้แม่
โอ๊ยไม่รู้โว้ยเซ็งโว้ยเซ็งโว้ย
แอน โอเคไหม
ชีวิตคนเราก็ต้องไปต่อเนาะพี่
ไม่เป็นไรนะ ยังไงแอนก็ยังมีพี่
ขอบใจพี่มากนะที่เข้าใจฉันแล้วก็ไม่ทิ้งฉันไปไหน
แอน ก็เราสองคนมีกันแค่นี้อ่ะ พี่จะทิ้งแอนลงได้ยังไงล่ะ เออนี่พี่ถามหน่อยสิ ถ้าเกิดแม่แอนเขาแจ้งความจับแอนจริงอ่ะ แอนจะฟ้องแม่จริงเหรอ
ไม่รู้สิถึงฉันจะโกรธอะแต่เขาก็เป็นแม่ฉัน ถึงเขาจะไม่รักฉันแต่เขาก็เป็นแม่ฉันอยู่ดี ฉันคงทำแม่ไม่ลงหรอก
อืม ดีแล้วล่ะที่คิดอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันอีก นี่แอน ถึงแม่แอนอ่ะจะไม่เป็น safe zone ของแอนอ่ะ แต่พี่อ่ะเป็น safe zone ให้แอนเสมอนะ
<laughs> ขอบคุณนะพี่มดที่พี่ไม่โกรธฉัน ต่อไปเนี้ยเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
โอเค <laughs>
เฮ้ย โอ้ย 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 โอ้ยนอ เออ จากเอียงดอก แม่มึงเอ้ย เอียงวะเนี่ย
ฉันขอโทษ ฉันตกใจอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
ตกใจเอียงแล้วเจ้าเพชรยังมองนั่น
พอดีว่ารองเท้าฉันอ่ะ มันไปตกอยู่ในนา แล้วพอฉันจะไปเก็บ ฉันเจอเข้ากับ
งู
ไม่ใช่
ขี้เข็บ
ไม่ใช่
ไอ้งอด
เฮ้ไม่ใช่
เอา งูกับบอแมนขี้เข็บกับบอแมนไม่งอดกับบอแมนแล้วมันอีหยัง
ฉันเจอกบ
กบ โอ้ย ย่านหยังบ่ย่านย่านกบ
เอ้า ก็มันน่ากลัวนี่
แส มันอยู่แสสี่บอกคอยดูคอยสิไปจับ
อยู่ตรงนั้นอะ
นั่นบ่ ใส่ละ ใส่น้อย อึ๊บ อยู่ซื้อดู โดดไปใส่วะ อยู่ซื้อ เจ้าบ่หูบ่ แนวกินแรงได้นี่ อย่าโดดนะมึง
นาย ฉันขอติดรถไปด้วยดิ
เอียงอีกบาทเนี่ย
พอดีฉันหลงทางอ่ะ ฉันจะไปหาผู้ใหญ่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าไปทางไหน
ไปหาพยาบาล แล้วเจ้าไปเห็นอย่างเงี้ยพยาบาล
ฉันถูกส่งมาจากกรุงเทพอ่ะ ให้มาทำธุระที่นี่ นายรู้จักผู้ใหญ่บ้านไหม ช่วยไปส่งฉันที
ไป ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมไปส่งหอดหม่องเลย
ไป นี่นายอาร์ต ทำไมนายไม่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นพ่อของนายอ่ะ
อ๋อ เจ้าบ่ถามแหม
โอ๊ย กลืนก่อนก็ได้ค่อยพูด
นี่หนู กินข้าวด้วยกันก่อนนะ มีอะไรอ่ะไว้คุยกันทีหลัง
ผู้ใหญ่จะให้หนูกินไอ้กบนี่เหรอคะ
อืม
แซ่บคือหยังนี่ตัว
ไม่เอาอ่ะหนูกินไม่ลงหรอก
ลุงเข้าใจ ว่าหนูอ่ะมาจากเมืองกรุง กินของแบบนี้คงไม่เป็นหรอก ไอ้อาร์ต เอ็งไปเจียวไข่ไหมหนูนี่เขากินหน่อย
เอา แล้วพ่อแม่คือต้องมาใส่ข่อยนำอะ
เหลือเองจะให้ข้าเป็นคนไปทำ
ผู้ใดอยากกินกับผู้นั้นตัวไปเฮ็ด
ไม่ได้ หนูนี่เขาเป็นแขก
คนกินข้าวอยู่ไหม
มึงสิไปบ่ไป
โอ้ย จะเอียงดอก ไปก็ได้ดอก
เจ้านี่
เอา กิน
ขอบใจอ่ะ
สรุป หนูมีเรื่องอะไรจะคุยกับลุง
ถ้าอย่างนั้นหนูขอเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะคะพอดีว่าหนูถูกส่งตัวมาจากบริษัทที่กรุงเทพทางบริษัทอยากให้มาซื้อที่ดินที่หน้าหมู่บ้านนะคะเพื่อที่จะสร้างห้างสรรพสินค้า
ที่ดินหน้าหมู่บ้าน ที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินส่วนกลาง ซึ่งชาวบ้านชาวถิ่นตรงนั้นมาเป็นตลาดเพื่อเอาของเนี่ยมาขาย เห็นที คงจะให้ไม่ได้หรอก
แต่นี่ทางบริษัทกำลังนำความเจริญเข้ามาในหมู่บ้านนี้นะคะ
แล้วพวกชาวบ้านล่ะ เขาจะเอาของไปขายที่ไหนกัน
ก็ในห้างไงคะดีกว่าไปขายข้างนอกตากแดดตากลม
นี่หนู ขายในห้าง ชาวบ้านเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่า และอย่างเนี่ย มาเปิดห้างสรรพสินค้า เปิดให้ใคร เพราะคนที่หมู่บ้านเนี่ย เขาทำไร่ทำนาหาเช้ากินค่ำ เขาไม่มีกำลังพอที่จะจ่ายที่จะมาซื้อของในห้างหรอก
ก็นี่ไงคะผู้ใหญ่พอบริษัทนำความเจริญเข้ามาชาวบ้านก็จะมีช่องทางทำมาหากินก็จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาเองแหละค่ะ
ไม่เอาครับ ยังไงลุงก็ไม่ขาย
เอ้าแต่ว่า ผู้ใหญ่คะ
เซาวุ่นวายกับพ่อผมได้แล้ว เพิ่นบอกคำใดคำนั้นบ่ขายคือบ่ขาย
นี่นายช่วยพูดกับพ่อนายให้หน่อยได้ไหมให้พ่อนายใจอ่อนอ่ะนะนะนะ
แล้วเป็นหยังผมต้องซอยเจ้านำ
อ่ะ ถ้าฉันเจรจาไม่ได้อ่ะทางบริษัทต้องไล่ฉันออกแน่ๆ
เจ้าเจรจาบ่ได้เองอะอย่างหลายก็ถูกไล่ออก ถ้าที่ดินพื้นเนี่ยถูกซื้อไปเฮ็ดห้างสรรพสินค้า ชาวบ้านแถวเนี่ยตาดำๆอ่ะ เพิ่นก็ลำบาก เจ้าฮู้บ่ฮะ คันเจ้ามาเพราะเรื่องนี้ผมว่าเจ้ากลับกรุงเทพไปดีกว่าคนอยู่นี่เขาบ่ต้อนรับดอก
เอ้า ฮัลโหลค่ะบอส บอสคะฉันเจรจาเรื่องซื้อที่ดินที่นี่แล้วนะคะ แต่ว่าทางนี้เขาไม่ยอมเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อชาวบ้านมากๆเลยอะค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย แค่ไปเจรจาซื้อที่ดินแปลงเล็กๆที่บ้านนอกแค่นี้ คุณก็ทำไม่ได้หรอกแพท
แต่ฉันพยายามแล้วนะคะ ฉันว่าเราไปซื้อที่ดินที่อื่นดีกว่าไหมคะที่ที่ไม่กระทบกับชาวบ้านนะคะ
ไม่ได้ ผมจะเอาที่ดินผืนนี้เท่านั้น
เอ้าแล้วชาวบ้านล่ะคะชาวบ้านจะไปอยู่ที่ไหน
นั่นไม่ใช่ปัญหาของผม ผมทำธุรกิจนะไม่ใช่นักบุญ จะมาเห็นใจเพื่อนมนุษย์ทุกคนไม่ได้หรอก
บอสทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ
ไม่รู้ล่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้ผมไล่คุณออก
ฮะ บอสบอสคะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย อ้าว แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาทันได้ยินทุกอย่างนั่นแหละ
นี่นายแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์เหรอเสียมารยาท
โอ้ย บ่ได้ตั้งใจสิแอบฟังดอก แต่ว่าบังเอิญได้ยินน่ะ คุยเสียงดังปานนี่ อยู่หน้าร้านก็ได้ยินดอก สิมาย้านคนแอบฟังอิหยัง
เออ นายจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะแต่รู้ไหม ว่าการที่เป็นคนกลางเนี่ยมันลำบากแค่ไหนฉันก็ไม่ได้อยากให้ ชาวบ้านลำบากหรอกนะแต่ว่าฉันก็ไม่อยากถูกไล่ออกเหมือนกันอ่ะ
เจ้าว่าปานว่า เบิดโลกเนี่ย มีอยู่บริษัทเดียวซั่นล่ะ
นายหมายความว่าไง
จะฟังข้อยเด้อ คนเฮาอ่ะบ่แม่นต้นไม้ คันอยู่หม้องใดแล้วบ่สำบายใจอ่ะก็แค่ย้ายไปอยู่หม้องอื่น
นายก็พูดได้สิ พูดอย่างกับว่าฉันเลือกได้อย่างนั้นแหละ
นี่ แสดงว่าเจ้าเนี่ยบ่มั่นใจในความสามารถเจ้าของเดะนี่
นี่ ฉันอะเวลาทำงานฉันก็ตั้งใจทำงานไม่งั้นฉันไม่ถอมาถึงที่นี่หรอก
เอา ในเมื่อเจ้าเฮ็ดเต็มที่แล้วเจ้าสิไปย้านอิหยัง ถูกไล่ออกก็หางานใหม่ซั่นตั่ว เอาจั่งซี้ คุณว่าผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอิหยัง อุ๊ย ผมขอโทษครับ ผมลืมตัว อาจ มึงเฮ็ดหยังของมึงเนี่ย มึงไปจับมือเขาเฮ็ดหยัง มือข้างใดจับว่างั้นเนี่ย มึงบ่จับ มึงไปจับเขาเฮ็ดหยังฮะนิสัยบ่ดี นี่ นี่ ห่ามเอ้ย อุ๊ย ฮอดแล้วครับ
โห ชาวบ้านมีผักมาขายเยอะแยะเลยอะ
หม้องเนี่ย ชาวบ้านเขาสิเอาผักมาขาย หรือบ่ก็ของป่า หม้องนี้ถือว่าเป็นแหล่งรวมอาหารของคนในหมู่บ้านครับ
ถ้างั้นฉันขอดูก่อนนะคะว่า ชาวบ้านเอาผักอะไรมาขายบ้าง
ครับ
เอ้าอาด พาผู้สาวมาย่างตลาดติ
บ่แม่นผู้สาว
ขายอะไรบ้างจ๊ะ
อันคะน้าผักกาดจ้ะสนใจบ่
ผักสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เบิ่งแล้วเนี่ย ชาวบ้านเขาคือสิมักเจ้าหลายเนาะ ให้ผักมาหลายปานนี่
อืม เอ้ยนายจอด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 ก่อนจอดก่อนจอดก่อน
อ้าวเป็นหยังครับ
เธอหน้า
ว่าไงได้เรื่องไหมคุณแพท
ได้เรื่องแล้วค่ะ
สรุปว่ายังไง
สรุปว่า ฉันขอลาออกค่ะ
อะไรนะคุณแพท
<sighs> ไม่ต้องรับความเครียดไว้อีกละ รู้สึกว่า หัวโล่งดี
ผมบ่คิดเลยเดะนี่ ว่าเจ้าสิกล้าลาออกไปชาวบ้าน
โหก็ชาวบ้านอ่ะใจดีกับฉันซะขนาดนี้ฉันทำร้ายพวกเขาไม่ลงหรอก
แล้ว เจ้าสิจั่งใดต่อบัดนี้
หมดธุระของฉันแล้วอ่ะ ฉันก็ต้อง กลับกรุงเทพอ่ะ แต่ว่าก่อนที่จะกลับอ่ะฉันขออยู่เที่ยวที่นี่อีกสักเดือนหนึ่งถือว่า หยุดพักร้อนแล้วกัน
เจ้าอีหลีบ่ครับ
ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจตั้งเยอะ หรือไม่ก็ ฉันอาจจะอยู่ยาวเลยก็ได้นะ
เจ้าไอ้ลีหรือว่าเล่นนี่
ว่าอีหลี
สัญญาด้วยครับ
จ้ะ